สวัสดีครับ มาพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้อยู่กันในห้องทดลอง Ranger นะครับ การทดสอบวันนี้จะเป็นเรื่องของการ bug ของ skill นะอ่ะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้เคยทำไปแล้วนะ การ bug ของ skill เป็นเรื่องของเอ่อ skill buff ศูนย์จุดนะครับ ที่ปรากฏว่าพอมีตัวมายืนทับตำแหน่งกันปุ๊บเนี่ย มันจะ buff ติดให้ตัวอื่นได้สังงั้นนะทั้งที่ skill ของมันเนี่ยเป็นการ buff ศูนย์จุดนะครับ การ bug ของ skill เนี่ยผมว่าในเกม Line Ranger มีค่อนข้างจะเยอะนะ แต่ว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันดูไม่ชัดเจนครับ มันเกิดขึ้นบ้าง ไม่เกิดขึ้นบ้างครับ แต่บาง skill มันสามารถทดสอบแล้วบอกได้เลยว่าแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ซึ่งผมคิดว่า bug แบบนี้มันเกิดขึ้นตาม patch ต่าง ๆ นะครับ ถ้าเกิดผู้เล่นเนี่ยอาจจะไม่รู้นะ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ บางคนรู้แต่คิดว่าเฮ้ยไม่ได้มีอะไรร้ายแรงก็จะไม่ได้แจ้งตัวเกมนะครับ bug แบบนี้มันก็จะติดไปอยู่เรื่อยๆนะ มันอาจจะหายไปได้นะครับ พอมีการอัปเดต patch ใหม่ๆนะ แต่หลายๆ bug มันก็ยังมีอยู่นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจให้เกิดนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของ skill เอ่อโคลนนิ่งนะครับ กับการโคลนนิ่งนะ จริงๆมันเกิดขึ้นมาสักพักอยู่เหมือนกันนะครับ ผมเคยทดสอบไปแล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้คือเจ้าตัวนี้อ่ะคือดาวินชีนะครับอ่าสักประมาณ สอง เดือนประมาณนั้นอ่าผมเคยทำคลิปให้ดูว่ามันโดน nerf จนแบบแย่แล้ว อันนี้คือทดสอบชัดเจนจริงๆอ่าทั้งแบบปล่อยตัวเดียวปล่อยหลาย ๆ ตัวนะ มันโคลนนิ่งติดยากขึ้นมากนะครับ โดน nerf นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยอันนี้ชัดเจนแล้วว่ากลับมาแล้วกลับมาแต่ก็ไม่เหมือนกับตอนแรกๆนะ ตอนแรกๆสมัยยุคนั้นนี่คือเขาใช้ดาวินชีกันสี่ตัวเลยนะ อันนั้นคือโหดมากนะ ปัจจุบันก็ประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าโคลนนิ่งแบบโหดมากๆอยู่เหมือนกันนะ แต่คราวนี้มันมี bug เกิดขึ้นนะครับ เกิดขึ้นจากตัวที่มี skill กันโคลนนิ่งนะอ่ะวันนี้ผมยกตัวอย่างมาแค่สามตัวนะครับ จริงๆมีแดนนะ แต่ว่าเอาแดนไปเดินเล่นก่อนแล้วกันนะครับ ก็ตัวแรกผมที่จะเอามาทดสอบนะครับก็คือฮีเมะนะครับ มีกันโคลนนิ่งนะตัวที่สองเป็นเซย่านะครับ มีการโคลนนิ่งนะครับเนี่ยต่อต้านทักษะอัญเชิญจากศัตรูนะครับ ตัวสุดท้ายเป็นมูนครับ มูนเล่าปี่นะ ก็มี skill การโคลนนิ่งใน skill ที่สองครับซึ่งเซย่ากับฮีเมะเนี่ยมัน buff หน้าป้อมนะ แล้วก็เป็น skill หลักในการ buff นะครับ เซย่าก็ด้วยนะนะครับ เพราะว่ามันติดกับการ buff อมตะบวกวิ่งไวนะฮีเมะก็เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นกับทีมฝั่งตรงข้ามใช่ไหมให้มันโคลนนิ่งเราไม่ได้ ปรากฏว่ามันทำให้ทีมเราโคลนนิ่งเขาไม่ได้ด้วยนะครับผลทดสอบนี้ผมบอกว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่ากับคนอื่นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แต่กับผมเนี่ยบอกได้เลยว่ามันสูงมากเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ใช้คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ดูจะน่าเกลียดเกินไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปทดสอบกันให้ดูหลายๆรอบหลายๆแบบกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูการทดสอบแรกนะครับ ผมจะปล่อยดาวินชีตัวเดียวนะ ว่าการฟาดครั้งแรกของมันเนี่ยจะแม่นยำสูงมากนะครับ การฟาดครั้งแรกจากโคลนนิ่งติดนะครับ เดี๋ยวไปดูครั้งต่อไปนะ มาดูการทดสอบครั้งที่สองนะครับคือปัจจุบันเนี่ยดาวินชีมันวิ่งไปเนี่ยมันฟาดมันจะโคลนนิ่งติดแบบนี้ง่ายมากนะครับใน พี วี พี ก็ตามนะมีโอกาสที่จะฟาดติดแบบครั้งแรกเนี่ยสูงมากนะครับในช่วงที่มันติดดีนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูครั้งที่สามครั้งสุดท้ายนะครับ มาดูการทดสอบครั้งที่สามนะครับ นะครับคือด่านพวกนี้มันจะโคลนนิ่งติดง่ายมากนะครับคือจะติดตลอดเลยทีหนึ่งสองตัวสามตัวสี่ตัวนะครับแล้วก็จะเป็นครั้งแรกด้วยซึ่งตอนที่ผมทดสอบใหม่ๆเนี่ยผมจะบอกเลยว่าการฟาดครั้งแรกของดาวินชีเนี่ยจะติดดีมากนะครับอ่าแต่ว่าช่วงที่มันโดน nerf เนี่ยอันนี้ชัดเจนจริงว่าฟาดครั้งแรกไม่ค่อยจะติดนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยกลับมาติดดีเหมือนเดิมแล้วอ่ะเดี๋ยวไปดูการทดสอบนะครับกับตัวแรกคือผมจะใช้ฮิเมะ buff นะครับดูว่าดาวินชีจะยังฟาดอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะ มาดูกันครับผมจะให้ฮิเมะ buff ก่อนนะครับต้อง buff ติดก่อนนะอ่ะ buff ติดแล้วนะครับดูนะครับนี่คือ buff ติดแล้วปุ๊บเนี่ยดาวินชีจะไม่ฟาดนะครับฟาดแต่ไม่ติดนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่แบบว่าผมคิดว่าน่าจะเป็น bug นะครับใครที่มีอยู่ลองทดลองได้นะเพราะว่าเนี่ยพอไม่มีการ buff นะครับก็จะฟาดได้ตามปกติแต่ต้องให้ฮิเมะ buff ก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองดูนะ skill ยังติดหัวอยู่นะครับไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะ อ่ะไม่น่าจะทันละอันเนี้ยฟาดไม่ติดเหมือนกันนะครับคือเหมือน skill นี้เนี่ยอ่ามันจะทำให้ดาวินชีของทีมเราเองไม่โคลนนิ่งด้วยเออผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับแต่ผมทดสอบเนี่ยจริงๆต้องใช้คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ผมจะไม่บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าต้องรอของคนอื่นด้วยนะครับว่าผลออกมาเป็นยังไงคือต้องให้ฮิเมะ buff ก่อนนะและมันดันเป็น skill ที่ buff หลักด้วยนะครับก็คือ buff อมตะบวกวิ่งไวแถมด้วยการโคลนนิ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูอีกสองครั้งนะครับ มาดูการทดสอบครั้งที่สองนะครับ อ่ะต้องให้ฮิเมะ buff ติดก่อนนะอ่ะติดแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับไม่ติดนะ เหมือนเดิมนะครับคืออย่างที่บอกผมทดสอบเนี่ยมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ว่าต้องรอดูของคนอื่นนะว่าผลจะตรงกันหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเน้นย้ำกันอีกครั้งคือครั้งที่สามอันนี้คือพอไม่มีการอ่า buff ติดหัวเนี่ยก็จะฟาดโคลนนิ่งติดนะครับเดี๋ยวดูครับฟาดเดี๋ยวดูมันฟาดอีกทีหนึ่งนะ อ่ะน่าจะหมดละไม่ทันละอันนี้ก็ไม่ติดเหมือนเดิมนะครับก็คือ skill ฮิเมะเนี่ย skill หนึ่งมัน buff ติดนานอยู่เหมือนกันนะมันก็จะส่งผลร้ายค่อนข้างจะนานเช่นเดียวกันนะครับ มาดูการทดสอบครั้งที่สามนะครับ อ่ะก็ต้องให้ buff ก่อนนะครับติดหัวอ่ะติดหัวรับรองว่าไม่ติดแน่นอนนะครับนี่ครับไม่ติดนะครับคือ skill นี้ของฮิเมะเนี่ยมันยาวนานถึงสิบวินาทีเลยนะอ่ามันก็จะทำให้ดาวินชีเนี่ยใช้งานไม่ได้นะครับคือหลังๆเนี่ยที่ผมไม่ได้บอกเพราะว่ายังไม่ได้ทดสอบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมไม่ได้ใช้ฮิเมะนะครับผมไม่ได้ใช้เซย่านะทั้งเกมเล่นเองแล้วก็เกมตั้งรับนะครับคือถ้าเกิดใครที่ดูจะเห็นได้ว่าผมเนี่ยเอามายะมาใช้แทน อ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวดูบ้างนะเป็นเซย่านะครับโอเคผมเปลี่ยนเป็นเซย่าบ้างนะครับเหมือนกันนะเพราะว่า skill buff หลักเนี่ยมันอยู่ใน skill ที่หนึ่งโอเคติดหัวครับนี่ครับเหมือนเดิมครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะแต่ว่าเซย่าเนี่ย skill นี้มันจะ buff เจ็ดวินาทีนะครับเรียกได้ว่าน้อยกว่าฮิเมะนะฮิเมะสิบวินาทีนะครับอันนี้คืออาจจะทำให้ดาวินชีเนี่ยเดี้ยงได้เลยนะอ่าเนี่ยพอมันหลุดจากเจ็ดวิไปนะครับก็ฟาดติดปกติอันนี้คือค่อนข้างจะชัดเจนเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมทดสอบอีกสองครั้งนะครับมาดูการทดสอบครั้งที่สองนะครับ อ่า buff เหมือนเดิมฟาดไหมนี่ฟาดนะครับแต่ว่า ไม่ติดเหมือนเดิมอ่าแล้วก็รอเจ็ดวินะครับ อ่ะน่าจะหลุดจากเจ็ดวินะครับเดี๋ยวรอมันฟาดอีกทีนึงนะเพราะว่าดาวินชี cooldown skill นี้มันประมาณแปดวินี่ครับติดมาทีเดียว สามสี่ ตัวเลยนะ สี่ห้า ตัวเลยนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับว่าพอมีการ buff นะครับก็มีปัญหาเกิดขึ้นนะอ่ะผมเปลี่ยนตัวดีกว่านะครับเอาเป็นอ่ามูลเล่าปี่บ้างนะครับ มาดูกันที่มูลเล่าปี่บ้างนะครับอ่ะแต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้ออก skill หน้าป้อมนะเดี๋ยวผมจะกะจังหวะดูนะครับอ่ะ buff หน่อยโอเค buff แล้วนี่ buff ปุ๊บไม่ติดเลยนะครับคือถ้าเกิด buff ขึ้นมาก่อนมันจะฟาดเนี่ยอันนี้คือชัดเจนเลยนะครับว่าไม่ติดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ต้องให้มูลนะครับ buff โอเค buff แล้วไม่ติดไม่ติดเอออันนี้ชัดมากว่า buff ปุ๊บนะครับฟาดไม่ติดปั๊บนะครับคือ skill ของมูลเล่าปีเนี่ย skill นี้มี cooldown skill เก้าวินะครับแต่ cooldown skill cloning ของดาวินชีเนี่ยมันคือสิบเอ็ดวินะครับอ่ะแต่ว่ามัน buff ไม่ทั่วถึงนะก็จากโคลนนิ่งติดนะครับแต่พอนี่ buff ปุ๊บนะครับเจ็ดวิ อ่ะเดี๋ยวดูระหว่างนี้จะทันฟาดไหมนี่ครับไม่ติดเลยอ่าอันนี้คือชัดเจนมากเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมปล่อยหมูเล่าปีออกมาอีกนะคือแค่ตัวเดียวเนี่ยก็ค่อนข้างจะเห็นผลชัดเจนเลยนะครับว่าอ่าพอ skill เนี่ยติดหัวนะครับก็จากโคลนนิ่งไม่ติดเลยแต่พอ skill หายอ่ะ skill หายก็จะโคลนนิ่งได้อันนี้ชัดเจนมากนะครับ อ่า skill ติดหัวอยู่นะนี่ skill ติดหัวอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมทดสอบรอบเดียวดูแล้วกันนะครับให้เห็นกันชัดๆเลยว่าถ้า skill ดาบติดหัวเนี่ย ไม่ติดแน่นอนคือเรียกได้ว่ากลายเป็นปัญหาเลยนะครับสำหรับคนที่ใช้ตัว skill ที่มีการกันโคลนนิ่งนะปรากฏว่ามันไม่ใช่ว่ากันศัตรูอย่างเดียวนะครับกันทีมตัวเองด้วยซะงั้นนะครับเนี่ยคือถ้าเกิดติดหัวอย่างเงี้ยไม่ติดเลยเห็นป่ะ อ่าโอเคการทดสอบของผมเนี่ยผมให้ไว้ที่ประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละกันนะครับต้องรอดูของคนอื่นนะเพราะว่าถ้า skill ติดหัวปุ๊บเนี่ยโคลนนิ่งไม่ติดคือไม่ติดจริงๆนะครับอ่ะแต่เดี๋ยวผมจะทดสอบทิ้งท้ายกันอีกหนึ่งแบบนะครับเพราะว่า เอ่อ Ranger ที่มี skill buff หน้าป้อมนะ พวกที่เป็นประเภท buff วิ่งไวนะครับ ก็เป็นอมตะบวกวิ่งไวนั่นแหละ มันจะทำให้ Ranger บางตัวเนี่ยรับ buff ปุ๊บไม่ออก skill แล้วก็วิ่งผ่านหน้าป้อมไปเลยนะอ่ะแต่เดี๋ยวลองดูกันว่าถ้าเกิดมัน buff แบบนี้ปุ๊บเนี่ยดาวินชีจะสามารถโคลนนิ่งได้อยู่หรือเปล่า ถ้าโคลนนิ่งได้อยู่นะครับ ก็ชัดเจนเลยว่าพวกมูเล่าปี่นะครับฮิเมะนะครับเซย่าไม่ควรนำมาเล่นคู่กับดาวินชีแล้วนะ มันจะทำให้โคลนนิ่งไม่ติดนะครับอ่ะเดี๋ยวไปลองดูกันครับ โอเค ลองเป็นมูดุริยางบ้างนะครับสำหรับการ buff หน้าป้อม buff ปุ๊บ นี่โคลนนิ่งติดปกติเลยอ่าอันนี้คือชัดเจนเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะปล่อยอ่า ตัวมูดุริยางมาเรื่อยๆนะครับ ให้มัน buff อมตะนะครับ บวกกับวิ่งไวหน้าป้อมมาเรื่อยๆอ่ะไม่มีผลนะครับ อันนี้คือชัดเจนเลยนะครับว่าอ่า skill การ buff หน้าป้อมเนี่ย อ่าไม่มีผลต่อดาวินชีนะ ดาวินชีก็จะโคลนนิ่งได้ปกตินะครับ ก็จะมีแต่ Ranger นะครับที่มี skill การโคลนนิ่งอ่ะอันนี้คือผมเห็นได้ชัดเลยนะว่าดาวินชีฟาดปุ๊บเนี่ยจะติดปั๊บตลอดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องของอัตราความแม่นยำในด่านพวกนี้มันชัดเจนครับว่าเนี่ยฟาดทุกครั้งก็จะต้องติดทุกครั้งนะครับ คือแทบจะทุกครั้งเลยใน พี วี พี เนี่ยอาจจะต่างจากนี้ เพราะว่า Ranger จะมีความแข็งแกร่งนะครับ ยกเว้นว่าอยู่ในลีกล่างๆเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าดาวินชีอาจจะมีอาการโคลนนิ่งไม่ติดนะครับ แต่ว่าในนี้คือ ต้องใช้คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับว่าถ้าเกิดเจอการกันโคลนนิ่งจากทีมตัวเองปุ๊บเนี่ยมันก็จะฟาดไม่ติดเลยนะครับอ่ะวันนี้ก็มาฝากบททดสอบเอาไว้ประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นบั๊กของ skill ที่เอ่อมันเกิดขึ้นมานานอ่ะคือสักประมาณเดือนสองเดือนได้แล้วนะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยดาวินชีมันอยู่ในช่วงที่มันโดน nerf นะครับ ผมก็เลยยังไม่ได้ทดสอบอะไรชัดเจนสักเท่าไหร่ แต่ตอนนี้มันกลับมาโคลนนิ่งติดดีแล้ว แต่ปรากฏว่าไอ้ skill พวกนี้เออไปขัดขวางมันซะงั้นนะ ฉะนั้นนะครับใครที่มีฮิเมะนะครับ มีเอ่อเซย่าอ่ะซึ่งสองตัวนี้ ปัจจุบันยังใช้งานกันอยู่นะ ทั้งเกมเล่นเองแล้วก็เกมตั้งรับนะครับ ถ้าอยากให้ดาวินชีใช้งานโคลนนิ่งได้ติดดีขึ้น แนะนำว่าอย่าใช้นะครับ มันมีบั๊กอยู่นะ ก็แจ้งตัวเกมกันก็ได้นะครับ หรือจะปล่อยทิ้งเอาไว้ก็ได้นะ แล้วแต่นะครับ เพราะว่า patch หน้ามาเนี่ยก็อาจจะมีการแก้ไขเกิดขึ้นนะครับ โอเค วันนี้หวังว่าบททดสอบจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ แต่ก็ต้องลองทดสอบกันดูตามด้วยนะครับว่าของเราเนี่ยเกิดผลแบบนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ เน้นย้ำนะว่าต้องให้ skill การโคลนนิ่งเนี่ยติดหัวดาวินชีก่อนนะครับ แล้วก็ทดสอบดูมันว่ามันยังโคลนนิ่งติดดีอยู่หรือเปล่านะครับอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ